สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่อาชีพสวรรค์ วันนี้เราบทเป็นแม่ค้าขายของหวานค่ะ พร้อมกับผู้ช่วยของเรา ตอนนี้มีลูกค้าของเรามารอแล้วนะคะ รอก่อนนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราจะจุดเทียนหอมๆให้ก่อนนะ ลูกค้าจดเมนูก่อนนะคะ ไอติมผัดเนื้อหมูสิบคืออะไรอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้าพอดีเนื้อหมูสิบเราไม่ได้นำเข้านะคะ เขาว่ากันว่ามันเน่าแล้วมันเหม็นมากก็เลยแบบไม่อยากขายนะคะ เอาเป็นว่าเราจะทำเมนูใกล้เคียงให้แล้วกันนะคะ อุปกรณ์เรามีดังนี้ เราจะนำน้ำตาลเคลือบมาปั้นเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วเราก็ปั๊มหัวใจลงไปนี่ ตัดเนื้อรอบๆออก แล้วนำมาประดับใส่จานนะคะทำอย่างนี้สักประมาณ ห้าหก อัน เอาน้ำตาลเคลือบสองสีมาผสมกันนะคะ แล้วเราก็มานวดๆนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ นี่ แล้วก็ประดับใส่จานแบบนี้ เราเอาไอติมใส่สกู๊ปลงไปนะคะ เหมือนขี้เลย ลงไปแบบนี้ แล้วก็เท่านี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะลูกค้า กูไม่ขาย